อันนี้งงมากว่าอยู่ไทยหรือเปล่าเพราะว่าเครื่องสำอางเกาหลีครบมากแล้วก็มีบางแบรนด์ที่เรางงมากว่าเข้าไทยมาตอนไหน ก็คือตอนนี้นะคะกำลังจะไป BEAUTRIUM สยามสแควร์วันนะคะเขาอ่ะเพิ่งแปลงโฉมใหม่นะคะแล้วก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เลยนะคะแต่ว่าวันนั้นเราติดธุระก็เลยมาไม่ได้ก็เลยมาวันนี้แทนนะคะแล้วก็เท่าที่ฟังมาเท่าที่รู้มาคือไม่ได้มีแค่เครื่องสำอางนะมีน้ำหอมแล้วก็มีแบบแบรนด์แพงๆแบบว่าแบรนด์แบบ luxu ด้วยแกเลิศคือมีเยอะมากทั้ง makeup ทั้ง skincare มีสินค้า beauty แบบเป็นหมื่นๆชิ้นเลยอะเรียกได้ว่าเป็น the ultimate beauty flagship store เลย ก็คือตอบโจทย์ทุก beauty lifestyle ของทุกคนแน่นอนนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์นะฮะ ซึ่งนอกจากที่จะพาทุกคนไปทัวร์แล้วเราก็คือจะช็อปจริงๆด้วยนะคะ วันนี้เพราะว่าสินค้าเขาราคาดีมาก เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัวไปแน่นอนว่าต้องมีแบบโปรปังๆ โปรดีๆเยอะแยะมากมายแน่นอน ซึ่งวันนี้ฉันเชื่อว่าฉันจะต้องล้มละลายฉันหมดตัวแน่เลยทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ BEAUTRIUM นะคะ ถึงแล้วจ้ะทุกคนจะบอกว่ามาง่ายมาก อันนี้ก็คือเราเข้าทางด้านหลังนะคะ แล้วก็อันนี้มันจะอยู่กับฝั่งตรงข้ามของศูนย์หนังสือจุฬาเลยเราจะบอกว่าใหญ่แบบใหญ่มากอะจุกๆไปเลยสี่ชั้นทุกคนต้องมาให้ได้นะสาขาสยามสแควร์ยิ่งใหญ่อลังการมากตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนี้เดินผ่านยังไงก็เห็นแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราพาเข้าไปดูข้างในก่อนนะคะว่าสี่ชั้นมันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือเราเดินแบบจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะก็คือมันทะลุกันได้เลยทุกคนสามารถเข้าได้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ถ้าเราเข้าจากด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเจอโซนแบบเครื่องสำอางเกาหลีก่อนเลยนะคะอันนี้งงมากว่าอยู่ไทยหรือเปล่าเพราะว่าเครื่องสำอางเกาหลีครบมากแล้วก็มีบางแบรนด์ที่เรางงมากว่าเข้าไทยมาตอนไหนบางแบรนด์เป็นเครื่องสำอางเกาหลีที่ตอนแรกเราต้อง pre-order ใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ BEAUTRIUM นำเข้ามาแล้วอยู่ที่นี่เลยทุกคนปังมากเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่ามีแบรนด์อะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกด้วยว่าสิ่งใดที่ควรตำที่ควรต้องมีนะจ๊ะไปตอนนี้คือครบมากจริงทุกคนไม่ว่าจะเป็น Etude Laneige Innisfree ทรี ซี อี นะคะ Clio Natural Republic It's Skin Mujigae Mansion แล้วก็ Laka นะคะ ก็คือไม่ต้องบินแล้วทุกคนมา BEAUTRIUM ก็คือจบเลย เดี๋ยวเราจะแนะนำแบรนด์ที่เราชอบให้ และแบรนด์แรกที่เราจะขาดไปไม่ได้เลยก็คือเดินมาปุ๊บเจอเลยนะคะ ก็คือ S Paul นั่นเองแล้วก็จริงๆตอนนี้เขามีจัดกิจกรรมอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูแต่ว่าเนี่ยให้ดูก่อนว่าโซนเนี้ยก็คือมีแต่ของที่เราชอบทั้งนั้นเลยทุกคนแล้วก็นี่นะคะ อันนี้จะเป็น cushion ซึ่งเป็น packaging แบบ exclusive มีที่นี่เท่านั้นนะคะทุกคน packaging น่ารักมากเป็นแบบสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่เราก็จะมี special gift แบบนี้ด้วยนะคะ น้องแฮปปี้น่ารักมากเลยอะทุกคน นี่ซึ่งแบบเวลาที่เราซื้อไปเราก็จะได้ทั้งกล่องนี้เลยนะคะ และฉันก็คือชอบ cushion S Paul มากมันดีมากจริงๆทุกคน แล้วก็ลิปสติกก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญซานะสวยมาก มาที่นี่เพราะอะไร เพราะซานะสวย เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ แบรนด์ที่เราจะแนะนำแบรนด์ต่อไปเป็นแบรนด์ที่เรา Amazing มากว่าเข้าไทยตอนไหนวะไป อันนี้นะคะเป็นลิปสติกที่ตอนแรกเขาออกมาแล้วเราแบบเราต้องสั่ง pre ทุกคน อันนี้ก็คือของแบรนด์ Mujigae Mansion นะคะ เราชอบ packaging ของแบรนด์นี้มาก คือ packaging เขาจะเป็น feel แบบเหมือนหลอดสีที่แบบโดนบีบอะไรเงี้ย แล้วก็เราไม่แน่ใจเราน่าจะมีเบอร์ ศูนย์ศูนย์หก ตัวนี้เนี่ยแหละ แล้วก็เขาก็ออกมาใหม่อีกนะคะ เป็นตัวใหม่ แต่ว่ารุ่นนี้เรายังไม่ได้ลองเลย แต่คิดว่าเดี๋ยวต้องลองและดีใจมาก เพราะว่าไม่ต้อง pre ปกติต้อง pre แล้วก็รอแบบ สอง สัปดาห์อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือซื้อได้เลยน่าใช้มากทุกคน แล้วดู packaging เขามาเป็นแบบคลื่นๆแบบเนี้ยมันมันน่ารักมาก อีกแบรนด์หนึ่งที่เราโปรดมากแล้วก็รู้สึกว่าอยากลองมาตลอดแต่ไม่เคยได้ลองสักทีก็คือลากะนะคะ blush ม่วงก็คือโด่งดังมาก จะบอกว่าใครที่แบบชอบงาน cool tone อะไรเงี้ย blush ตัวนี้คือต้องมีสุดๆเนี่ยทุกคนเห็นปะน่ารักมาก เป็นแบรนด์ที่แบบทำเครื่องสำอางน่ารักมากๆ เครื่องสำอางน่าใช้หลายตัวมากๆเลยทุกคนดูเดดูแบบแพ็กเกจจง packaging อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าให้เราแนะนำก็คือจะเป็นตัว blush ของเขา แล้วก็อายแชโดว์ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เราแบบอยากลองมากๆนะคะ นี่มีหลายตัวมากๆนะคะ ซึ่งอายแชโดว์เขาอะเขาก็จะขายเป็นแบบเดียวๆแบบนี้แล้วสีคือแบบสีแน่นเวอร์ปาดปุ๊บก็คือติดปั๊บเลย สีดีมากเว้ย น่าใช้จังเลย และมาถึงสกินแคร์กันบ้างแต่ว่าแบรนด์เนี้ยทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละ แต่ฉันมาเพราะอะไร ฉันมาเพราะนี่จ้ะ ฉันอยากสวยเหมือนวอนยองเข้าใจไหม ชอบมากสโลแกนเดบิวต์ผิว bright นะคะ อยากเดบิวต์เหมือนน้องวอนยองก็คือต้องใช้ Innisfree นะคะ แล้วก็ Innisfree อ่ะเราใช้มาแบบเกือบจะทั้งไลน์ของเขาแล้วนะคะ ชอบที่สุดก็คือตัว Green Tea เนี่ยน่ารักมากทุกคน เขาใช้ดีจริงๆ งานชาคงชาเขียวนะคะ ก็คือทาที่หน้าปุ๊บปรับอารมณ์ผิวเลย งานผิวก็ต้องให้ Innisfree เขาจริงๆนะคะ แต่ว่าจริงๆมีอีกเยอะเลยนะ Innisfree มีร้านนี้โอ้มีอีกเยอะมากทุกคน อันนี้มีโปรด้วยเหรอ ว้าย เธอทั้งเซตอันเนี้ยปกติอันเนี้ยสองพันหนึ่งตอนเนี้ยเหลือเก้าร้อยเก้าสิบ เธอเป็นวอนยองได้ง่ายๆนะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครอยากเป็นวอนยองก็ต้องมีนะคะ <laughs> ซึ่งฉันอยากเป็น แล้วเดินมาฉันเห็นสิ่งนี้ ฉันเป็นพวกชอบเล่นเกมอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งนี้นะคะ เราจะได้เล่นถ้าเราช็อปครบ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็คือง่ายมาก เธอหยิบ แต่เอาจริงก็ยากอยู่นะ เพราะว่าที่นี่ราคาดีอ่ะอาจจะต้องหยิบหลายชิ้นนิดนึง แต่ว่าฉันบอกเลยว่าคุ้ม ก็คือจะได้จับเป็นตัวคีบลูกบอลนะคะ ซึ่งอันเนี้ยข้างในอ่ะ ก็จะมีเป็น voucher ทุกคน จะมี voucher ของ BEAUTRIUM ชีวิตชีวา ชูแมทช์บ็อกแล้วก็มีอีกหลายแบรนด์เลยนะคะ แบบมีคลินิกด้วยแก เขาไม่ได้เป็น voucher ที่เธอจะต้องกลับมาซื้อที่ BEAUTRIUM เท่านั้นนะจ๊ะ แต่มี voucher ที่ให้ไปช้อปปิ้ง หรือว่าไปทำหน้า หรือว่าจะไปกิน หรือจะไปซื้อเสื้อผ้าได้หมดเลย ฉันชอบมาก เพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นแบบไม่ได้เป็นแค่เฉพาะ beauty และ target เขาก็คือทั้งหมดค่ะ ใครสายไลฟ์สไตล์ก็มาที่นี่ได้นะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้นะคะจริงๆแล้วเขาจะมีกิจกรรมเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าตู้นี้เนี่ยจะมีถึง สามสิบ กันยาเท่านั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรีบมา ใครของหมดรีบมาตุนที่นี่จะได้มาคีบอันนี้ด้วย โอเค แล้วก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปโซนพรีเมียมต่อ ซึ่งอันนี้เรา Amazing มากว่า เอ้ย อยู่ใน BEAUTRIUM ได้ยังไง ไป อันนี้นะคะก็จะมีแบรนด์พรีเมียมที่คัดแล้วคัดอีกมาให้ทุกคนด้วยนะคะ ก็คือมี Tree นะคะ Foreo Huda Beauty Kylie นะคะ Nuxe Embryolisse นะคะ ก็คือมีเยอะมากจริงๆ แล้วก็ยังมีสินค้าไลฟ์สไตล์ที่ BEAUTRIUM ไม่เคยมีมาก่อนด้วยนะคะ อย่างเช่น Snack and Beverage Hair Specialty นะคะ แล้วก็ Beauty Gadget Digital Gadget ต่างๆ ด้วยก็คือเดี๋ยวพาไปดูจ้า เมื่อกี้แนะนำของสายเกาไปแล้วนะคะ เราก็จะมาแนะนำแบบสายฝอกันบ้าง Huda Beauty เธอไม่มีได้ยังไง ปกติเนี่ย Huda Beauty เนี่ยก็จะอยู่ในแบบเป็นช็อปที่ต้องมีการแบบ high-end นิดนึง แต่อันเนี้ยก็คือรวมทุกอย่างอยู่ในที่นี้ที่เดียว แน่นอนว่างานอายแชโดว์ของแม่ก็คือที่สุดคือสีแน่นสีชัดสีแบบปัดปุ๊บก็คือบุ้มบุ้มเลยเลยเธออายแชโดว์อันเนี้ยก็คือดีมากจริงๆนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขามีอีกเยอะมากๆเลยนะเนี่ยทุกคนเห็นปะมีหลาย palette ให้ทุกคนเลือกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีที่แบบออกแนวคนที่แบบแต่งสายฝออะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆเรารู้สึกว่าจริงๆสายเกาก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าสีมันค่อนข้างแน่นเพราะว่าบางคนอย่างแบบคนที่เป็นสายเกาแต่ว่าผิวสีเข้มมากๆบางทีอะอายแชโดว์สายเกามันจะมีความอ่อนเพราะฉะนั้นเธอก็ต้องใช้อะไรแบบนี้ แต่ว่ามาแต่งให้มันแบบเปลี่ยนเทคนิคให้มันเป็นสายเกาเอาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็รองพื้นก็ดีมากรองพื้นก็คืองานแน่นงานตึ๊บสุดๆคน review เยอะแค่ไหนเราก็ไม่รู้บอกเลยว่าเต็ม TikTok อ่ะ แล้วก็มีอีก สอง แบรนด์นะคะ คือ Tree กับ Foreo ที่อยากจะแนะนำก็คือ Tree ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าตัว Balancing Cleansing Oil มันเลิศเราชอบมากเพราะว่ามันต้องใช้สำลี แล้วเวลาที่เราแบบว่าแต่งหน้าหนักๆอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะปลอบประโลมผิว อยากรู้สึกว่าแบบโอ๊ยอยากได้การผ่อนคลายจากผิวตัวเนี้ยดีมาก เราชอบใช้ในวันที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเหลือเกิน แล้วเราก็จะมาถูๆหน้าใช่ป่ะ แล้วพอล้างปุ๊บอะก็คือหน้านุ่มเลยเธอ แล้วที่สำคัญกลิ่นหอมมากจริงๆอะไปที่ Foreo กันต่อนะคะ Foreo ก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคน review กันเยอะมากๆนะคะ เราก็ใช้อยู่เหมือนกัน เป็นเครื่องล้างหน้าอัจฉริยะ ซึ่งเขามีหลายรุ่นมาก เธอฉันยังใช้ตัว Mini Two อยู่เลย เขามีไปถึงรุ่นสี่แล้ว ก็คือมีหลายอย่างมากนะคะ มีเครื่องนวด มีเครื่องยกกระชับ มีแบบเครื่องมาร์กหน้า เครื่องมาร์กหน้า แล้วก็มีอันนี้ ใช้อยู่นะคะ เป็นเครื่องมาร์กหน้า มีหลายตัวมากๆเลยนะคะ ก็คือทุกคนลองมาดูกันได้นะ จะบอกว่าราคาอันเนี้ยก็คือราคามันค่อนข้างสูงแหละ แต่ถามว่ามันคุ้มไหม แล้วมันต่างจากแบรนด์ปกติไหมจะบอกว่ามันต่างนะทุกคน พวกแบบสัมผัสหรืออะไรต่างๆอันนี้ก็คือมันละมุน ฉันรู้สึกว่าหน้าฉันสะอาดหมดจดเหลือเกิน ไปต่อ ต่อไปเป็นโซนโปรดของดิฉันเองนะคะ ก็คือโซนน้ำหอม ก็คืออยู่ข้างหลังนี้เลย อยู่ข้างๆ Huda Beauty เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีน้ำหอมอะไรน่าตามบ้าง มาถึงโซนน้ำหอมนะคะ ทุกคนเขามีโปรซื้อไซส์จริงแถมไซส์จิ๋วด้วยนะคะ ซึ่งน้ำหอมที่เข้าร่วมเนี่ยก็จะเป็นน้ำหอมที่เขาคัดมาแล้วว่าโด่งว่าดังแล้วก็ว่าดีนะคะ พูดเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนมาดูกันได้นะคะ มีหลายแบรนด์มากๆ ไม่สามารถบอกหมดจริงๆ เพราะว่าโปรเยอะโปรฉ่ำสุดๆ อันนี้เป็นน้ำหอมที่เราอะได้มางงๆ ตอนที่แบบไม่รู้จะซื้อน้ำหอมอะไรอยากรู้สึกอยากอัปเดตน้ำหอมใหม่ใช่ปะแล้วฉันก็ไปเจอตัวนี้จ้ะคายาลี่อันนี้ก็คือเป็นน้ำหอมของคุณแม่ฮูด้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่านางเอาออกมาหลายกลิ่นมาก รู้สึกว่ากลิ่นที่เรามีอ่ะน่าจะไม่ได้ผลิตแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าน้ำหอมแบรนด์ของคุณแม่ฮูด้านะคะ กลิ่นแบบละมุนกลิ่นแบบว่ามันยั่วเธอขอใช้คำว่ายั่วเพศ มันจะเป็นกลิ่นที่แบบติดผิว เป็นกลิ่นที่ดมแล้วมีความละมุนอะไรเงี้ยแล้วก็มีหลายกลิ่นมากนะคะ จะบอกว่าอยากให้ทุกคนมาลองดมกันอ่ะแล้วก็คนชอบถามว่าตู่สติใช้น้ำหอมอะไร เพราะว่าเวลาเจอคนคนก็จะบอกว่าโอ๊ยพี่ตู่ตัวหอมมากเลย จะบอกว่าใช้เยอะมาก <laughs> บอกไม่ได้เลยว่าแต่ละวันใช้อะไรแต่ว่าเราจะเป็นคนที่ชอบใช้น้ำหอมผสมกันนะคะ จะไม่ได้ใช้แค่แบรนด์เดียวแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือสีนั่นเอง มันเป็นน้ำหอมกันตายทุกคนใครที่รู้สึกว่าอยากเป็นผู้หญิงแซ่บอยากเป็นผู้หญิงเซ็กซี่อยากเป็นผู้หญิงยั่วใส่ส้นสูงสีแดง แล้วก็แบบเดรสสีดำอะไรอย่างเงี้ยสีเท่านั้นจ้ะและทุกคนเห็นไหมคะป้ายแดงอันนี้ไม่ได้แบบไม่ไม่ใช่ธีม BEAUTRIUM แต่มันคือป้ายเซลล์ทุกคนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเซลล์หมดเลยเธอดูยิบแซงลดจาก สามพันหกร้อย เหลือ สองพันเจ็ดร้อย พี่จ้าลดเยอะมากอยู่ยังไงล่ะเนี่ยวันเนี้ยตายละ ขอแนะนำอีกอันหนึ่ง ถ้าใครที่นึกไม่ออกให้นึกถึงไอดาเธอดู packaging อันนี้คือที่สุด แต่เราอะชอบอันนี้มากเพราะว่ามันเป็นความหวานที่มีความน่ารัก มีความไม่ฉุนเกินไป มันเป็นความหวานที่ดูแบบ sexy cutie อะไรเงี้ย แนะนำมากขนาดเราไม่ใช่คนสไตล์น่ารักยังมีเลยตัวเนี้ย เพราะว่ามันมันหอมมากจริงๆทุกคน โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเราพาทัวร์ชั้นหนึ่งคร่าวๆแล้วแต่จะบอกว่าอันนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น มันมีอีกเยอะมากๆจริงๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูชั้น สอง คือชั้นสองเนี่ยมันจะเป็นแบรนด์ที่แบบเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ไลฟ์สไตล์ที่ BEAUTRIUM ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ มีเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูมีอะไรบ้าง อันนี้ก่อนพาขึ้นชั้นสองนะคะ ก็คือแอบเห็นว่าฝั่งซ้ายของบันไดเนี่ย ก็จะมีแบรนด์ไทยแยมากมายนะ ทุกคนสามารถมาดูได้เลย มีลากลาส มีแบรนด์อาชิตา มีแบรนด์ ทู พี อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมาดูได้นารีอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะคะ แบรนด์ไทยแบบเยอะมาก ไปชั้นสองดีกว่า มาขึ้นมาชั้นสองนะคะ โซนเนี้ยจะเป็นแบบขายพวกงาน hair styling hair color ต่างๆนะคะ งานบำรุงบำรุง L'Oreal เนี่ย โอ้ยเยอะมาก เลยที่สำคัญก็คือฉันตกใจมากมีที่ม้วนผมขาย แล้วจะบอกว่าที่ม้วนผมอันเนี้ยคือที่สุดใช้แล้วเกาหลีเลย เพราะว่าอันนี้นะคะเราเคยไปงานที่เกาหลีมา แล้วเขาก็แนะนำเป็นแบบที่ม้วนผมรุ่นนี้เลยนะคะ เนี่ยมีวงมีหวีนะคะ มีทรีทเมนต์ต่างๆ เรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นสระผมหมักผมไดร์ผมบำรุงผมทรีทมงทรีทเมนต์สครับมาหมด ถ้าอยากป้ายยาหนึ่งอันนะคะ ก็จะแนะนำเป็น Olaplex มันเป็นแบรนด์ที่แบบเวลาที่เราไปสระผมที่ร้านอะเขาก็ยังแนะนำเลยว่าเออใช้ Olaplex ไหม <laughs> คือผมฉันเสียไงเข้าใจป่ะแต่ว่าตอนเนี้ยผมดีขึ้นมากมากๆมากๆเลยนะคะ ก็คือ Olaplex number three ตัวนี้ จริง ๆ แล้วมันมีหลายสูตรนะทุกคนมีแบบ number four มี number three number five อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวที่เราใช้ก็คือจะเป็นตัว number three ตัวนี้นะคะ ใช้แล้วแบบผมนุ่มมาก คือฟื้นฟูผมได้ดีสุดๆ ชั้นสองนะคะเขามีโซนใหม่เยอะเลยทุกคน อย่างผู้ชายคนไหนมากับแฟนแล้วเบื่อนี่เลยนะคะ มาดู gadget ได้ของครบมากลำโพงอันนี้ก็คือน่ารักน่ารักมาก แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะทุกคนนี่มีโซน Home and Fragrance ด้วยคือขึ้นมาแล้วดีใจมากเพราะว่าอยากได้ก้านไม้หอมก็คือใครอยากตกแต่งห้องด้วยเครื่องหอมนะคะ ก็คือมาซื้อได้เลยก้านไม้หอมอันนี้น่ารักมาก ซื้อฝากก็ได้นะคะ หรือว่าซื้อใช้เองก็ดีต้องมาตามแล้ว แล้วทุกคนรู้ไหมว่า Soundtiss จะหมดกับอะไรมากที่สุด โซนนี้เลยจ้า ซึ่ง BEAUTRIUM สยามสแควร์ชั้น สอง นะคะ เขามีขนมนำเข้าด้วยทุกคนชอบมากเพราะว่ามันไม่ต้อง pre-order แล้วทุกคนมีหลาย ๆ แบรนด์ที่เราเคยต้องหิ้วมาจากเกาหลี เคยต้องหิ้วมาจากญี่ปุ่นใช่ปะไม่ต้องแล้วที่นี่มีครบมาก เธอไม่ต้องบินไปละจ้าเธอมาที่นี่ได้เลย เธอเหมือนอยู่แบบครบทุกประเทศอะตอนนี้อันนี้คือที่สุดฉันเคยหิ้วมาจากญี่ปุ่นแบบเยอะมากเพราะมันอร่อยมากแล้วก็คือมีขายที่ไทยจบ <laughs> ฉันหิ้วมาจากญี่ปุ่นทำไมไอ้อันเนี้ยรสพีชยังไม่เคยลองเลยเราชอบมากเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นคนไม่ชอบกินเยลลี่เลยแต่ว่าเยลลี่อันเนี้ยมันจะเป็นเยลลี่ที่กรอบนอกนุ่มในทุกคนคือข้างในมันจะเป็นแบบหนึบๆอะแล้วเวลาที่เรากัดมันจะเป็นกัดแบบกึ๊บเข้าใจปะแล้วข้างในมันนุ่มมากคือมันกินเพลินมากฉันอยากกินจังเลยอันนี้ ปกติเราชอบกินรสนี้นะคะรสนี้อร่อยมากแต่ว่าเดี๋ยวจะลองกินรสอื่นด้วย อันนี้ฉันก็เคยหิ้วมาจากเกาหลีฉันเป็นไรมาเดิน BEAUTRIUM ก็จบแล้วเนี่ย อันนี้นะคะก็จะเป็นเจลลี่โยเกิร์ตนะคะ อร่อยมาก อุ๊ย จะบอกว่าอันเนี้ยดีมาก มันคือจาปากุลีทุกคน ซึ่งจาปากุลีก่อนอันเนี้ยมันจะมีแบบมีคนมาบอกสูตรว่าต้องทำยังไง คือมันจะต้องใช้แบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองรสมารวมกัน แต่อันนี้ค่ะเขาเอาสองรสนั้นนะมารวมกันให้แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องไปซื้อสองรสนั้น เธอซื้ออันนี้ไปเลยจาปากุลีแล้วจะบอกว่าอร่อยมาก และโซนนี้นะคะก็คือโซนเจลลี่บิวตี้นั่นเอง และสิ่งที่เราต้องตาต้องใจสุดก็คือบอนดี้เจลลี่ค่ะของคุณบิววราพรนะคะ ก็คือดิฉันกินอยู่จริงนะคะทุกคน แล้วจะบอกว่าสีเขียว Apple Flavor ตัวนี้นะคะ พูดเลยว่ากินแล้วปุ่งจริง <laughs> เขาชอบพูดว่าปุ่งอะคือฉันน่ะเป็นคนที่ระบบขับถ่ายค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้ว ฉันกินอันเนี้ยคำเดียวเธอรู้เรื่อง ฉันเข้าห้องน้ำเลย มันไม่ได้เข้าห้องน้ำแบบท้องเสียเข้าใจปะมันเหมือนเป็นการแบบปรับสมดุลลำไส้ ซึ่งคนที่มีปัญหากับลำไส้ เช่นพี่ออสที่แบบไม่ค่อยจะปุ่งเท่าไหร่ แต่กินอันนี้ก็คือตื่นเช้ามาฉ่ำเลยแล้วอร่อยมาก คือพยายามกั้นใจตัวเองว่าแบบอย่ากินเยอะ คือมันไม่ใช่ของที่จะมานั่งกินวันละสามสี่ซองเข้าใจใช่ปะฉันก็พยายามบอกตัวเองว่าเออวันละซองพอนะ เพราะว่ามันอร่อยเกินอะโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนเครื่องดื่มแช่เย็น ซึ่งมีหลายแบรนด์มากที่แบบน่ากินจังเลย โอ้ยหลายแบรนด์มาก แต่จะบอกว่าโซนนี้น่าถ่ายรูปมากนะทุกคน เอาดีๆ มันน่ารักมันเก๋ เพราะว่ามันเป็นแบบ feel สีขาวอะไรเงี้ยแบบว่าถ่ายยังถ่ายยัง <laughs> และโซนนี้นะคะเดินมาอีกนิดนึงก็จะเป็นโซน Beauty Food นะคะ ทุกคนก็มาเดินดูได้เลย แล้วก็ฉันเห็นอันนี้อยู่ในห้องไอด้าคุณไอด้าทานอันนี้นะคะ เพราะว่าคุณไอด้าออกกำลังกาย แล้วคุณไอด้าก็คือแบบอยากเป็นผู้หญิงที่แข็งแรง คุณไอด้าก็เลยกินน้องคนนี้นะคะ แต่ว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่แข็งแรง ไม่ต้องมาถามฉันตรงนี้ ฉันไม่สามารถ review อะไรได้เลย เพราะฉันไม่กินและฉันไม่ออกกำลังกาย แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเขามีทั้งหมด สี่ ชั้นด้วยกัน ชั้นสามเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เรียกว่า Creative Lifestyle Space นะคะ ส่วนชั้นบนสุดเนี่ยก็จะเป็น Multi Function Space ซึ่งชั้น สาม กับชั้น สี่ เนี่ยจะเป็นโซนที่เขาจะเปิดเมื่อแบบมีกิจกรรมอะไรต่างๆ อะไรแบบเนี้ยซึ่งไม่แน่นะคะ ชั้นสี่เนี่ยเขาบอกว่าจัด fan meet ได้ เราขอไปนั่งพิจารณาก่อนว่าเราจะสามารถจัด fan meet ที่นี่ได้หรือเปล่า <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบน่าลองเหมือนกัน แต่ว่าอย่างชั้น สาม นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็เขาก็จะจัดเป็นแบบโซนสีขาวแดงเลยเพราะว่าเป็นงานเปิดตัว BEAUTRIUM อะไรเงี้ยแต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปให้มันแบบเข้ากับเทศกาลต่างๆ หรืออะไรใดๆ หรืออาจจะมีแบบผลงานจากศิลปินใดๆเนี่ยมาติดตั้งที่นี่ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแล้วก็ส่วนชั้นสี่เนี่ยก็อาจจะมีแบบจัดกิจกรรมมีปาร์ตี้ต่างๆ บางแบรนด์อาจจะมาจัดกิจกรรมที่นี่ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเรารู้สึกว่ามันครบครันแบบสุดๆไปเลยนะคะ ถ้าใครที่อยากรู้ว่าเขามีกิจกรรมอะไรเนี่ยก็ไปติดตามได้นะคะที่เพจของ BEAUTRIUM เลยแต่เขาจะอัปเดตให้เรื่อยๆ และตอนนี้นะคะ เราจะขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปเราก็จะเปิดถุงกันนะคะว่าเราช้อปปิ้งอะไรบ้าง ไปเจอกันที่บ้านจ้า ถึงบ้านแล้วจ้า สิ่งที่ได้มาจาก BEAUTRIUM นั้นนอกจากเครื่องสำอางก็คือนี่ค่ะ ชอบกินมากจริงๆ อันนี้คือซื้อมาหลายรสเลยอะเพราะว่าอยากรู้มันรสชาติยังไง อันนี้ที่เราสงสัยนะคะมันรสชาติยังไง ก็คือมันรสชาติเหมือนสไปซ์
เขาคือโซดา
จะว่าเหมือนน้ำเขียวก็เหมือนนี่เป็นอย่างนี้ทุกคน review เจลลี่ซะแล้ว ก่อนที่เราจะไปเปิดถุงกันก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับ BEAUTRIUM สาขาสยามสแควร์ The Ultimate Flagship Store นะคะ สูง สี่ ชั้นของเยอะสุดๆ ถ้าสมมติว่าใครที่มาไม่ทันโปรช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าโปรเขามาเรื่อยๆอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าใครที่ไม่สะดวกที่สยามสแควร์นะคะ สามารถไปที่ BEAUTRIUM ได้นะคะ ทุกสาขาเลยเขามี สามสิบสาม สาขา หรือว่าจะช็อปออนไลน์ก็ได้นะคะ ทุกคนก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะ บิวเทรียม ดอท คอม นะคะ แล้วก็เขามีแอปพลิเคชันมาให้ด้วยนะคะ ก็คือช็อปสะดวกสุดๆ มาดูกันว่าเราช็อปอะไรมาบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่แบบบางอันก็มีอยู่แล้ว แล้วหมดอะไรอย่างเงี้ยก็สั่งเพิ่มนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็น เอส โพ นั่นเอง อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบ special นะคะ เป็นกล่องใหญ่แบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็น cushion แบบนี้ แล้วก็มีตัว refill ให้ก็คือคุ้มนะคะ ซื้อทีเดียวก็คือเหมือนได้สองอันไปเลย แล้วก็ในกล่องเนี่ยก็ยังมีน้องคนนี้ด้วย น่ารักมากเลยทุกคนดูสิ น้องแฮปปี้ ต่อไปนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นสำลีนะคะ ที่ช่วงนี้เนี่ยชอบมากเพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสำลีที่ Two Touch Cotton Puff นะคะ แล้วก็อันเนี้ยเขาบอกว่าประหยัดโทนเนอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือช่วงนี้เราใช้โทนเนอร์อยู่ ก็เลยชอบใช้สำลีเพราะว่าพอเราใช้สำลีปกติที่เราเอาไว้เช็ดหน้าพอมันเอาไปใช้กับโทนเนอร์คือมันเปลืองโทนเนอร์มากทุกคนมันเหมือนมันดูดโทนเนอร์ไปหมดเลย แล้วเวลาที่เราใช้โทนเนอร์ที่หน้ากลายเป็นว่าแบบเราต้องใช้ในปริมาณที่เยอะขึ้น มันทำให้เปลืองนะคะ ก็เลยชอบใช้สำลีที่แบบเขามีไว้ให้สำหรับการใช้โทนเนอร์เลยนะคะซึ่งแผ่นเขาก็จะแบบบางแบบบางมากแบบนี้เลยนี่เห็นไหมบางสุดๆ อ่ะโอเค ไปต่อนะจ๊ะ ก็คือ palette นี้นะคะ เป็น palette ที่แบบน่ารักมาก อันนี้จริงๆ ขออนุญาตยังไม่แกะ แต่ว่าเดี๋ยวแปะภาพ insert ไว้ให้นะคะ เพราะว่าเสียดาย <laughs> สีอันเนี้ยก็คือมันเป็นสีที่ตัว shimmer อ่ะ มันเป็น shimmer ที่สีใกล้เคียงกับ palette ตัวเก่าของพี่ไอซ์พาดีมากๆ ก็คือจริงๆ ก่อนหน้านี้เขามี palette ที่แบบเป็น palette อันเล็กสี่หลุมอ่ะ ที่มันมีแบบ matte กับแบบ shimmer อ่ะ แต่ว่าสีอ่ะเราไม่แน่ใจว่ามันเหมือนเดิมขนาดนั้นไหมมันมีความใกล้เคียง แต่ว่าเหมือนเอามารวมใน palette เดียวนะคะ ซึ่งสีน่ารักมากตัว shimmer มีความใกล้เคียงแต่ว่าไอตัวสีแบบ matte อ่ะอันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันมันใกล้เคียงหรือเปล่า แต่ว่าสีก็จะออกในโทนๆแบบคล้ายๆเดิมๆอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าใช้ดี และอันนี้อันนี้เป็น jelly mask ที่เราชอบใช้มาก คือแบบตัวนี้มันจะเป็นตัวบาโดบากินะคะ Vita Genic Jelly Mask Whitening ก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าบาโดบากิเขาเป็นโรงพยาบาลเครือของเกาหลีใช่ไหมซึ่งเขาว่าทำมาสก์ออกมาขายแล้วก็ขายดีมาก จริงๆ อันที่ทุกคนรู้จักอ่ะก็จะเป็นตัวที่เป็นแบบคาเฟอีนปะหรืออะไรสักอย่างที่แบบเป็นซองสีแบบออกเนื้อๆอันนั้นที่ขายดีมากๆ แล้วก็คุณหมอก็แนะนำว่าให้ใช้ เราก็ใช้ตอนนั้นอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยากใช้มาสก์ตัวนี้เหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าผิวหน้าต้องการการบำรุงวิตามินสุดๆ ต่อไปนะคะก็คือ Revlon นั่นเอง อันนี้เราหยิบมาเพราะว่าเราชอบสี เรารู้สึกว่าสีเขาอะใช้ได้แบบในชีวิตประจำวัน คือช่วงเนี้ยเราอะอิน cool tone มาแล้ว แล้วช่วงนี้กลับมา warm tone เพราะว่าแบบทำผมสีออกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบแต่งตัวออกแบบ warm tone แล้วเออ ก็เลยรู้สึกว่าแบบคือเราต้องมี blush ที่ออกชมพูแต่ออก warm ๆหน่อยไม่ไม่ใช่ cool tone เลยก็เลยหยิบอันนี้มานะคะ อันนี้เบอร์ ศูนย์สองศูนย์ นี่แล้วก็มี Revlon ด้วยนะคะ ก็คือโทนสีเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับ blush เลยนะคะ ดูเอามาใช้คู่กัน อันนี้ก็จะเป็นสี ศูน สี่สิบ นะคะ Soft Rose อันนี้น่าสนใจมาก อันนี้น่าสนใจมากจริงๆ อันนี้ของ Anessa นะคะ เป็น All in One Beauty Complex เป็นกันแดดเป็น primer แล้วก็รองพื้นเนื้อครีมเวอร์นะ ดูสิ คือ Anessa ใครก็รู้ว่าเขาดังเรื่องกันแดดไง แต่ว่าเนี่ยเขาทำมาเป็น balm เว้ยทุกคน ซึ่งแบบเป็น balm ที่แบบ all in one อะคือจะเป็นรองพื้นด้วยแล้วก็เป็น primer ด้วย ว้ายเนื้อลื่นมากทุกคน มันเป็น feel เหมือนเราทา balm เหมือนเราทา primer จริงทุกคน แค่มาในรูปแบบที่มันเหมือน cushion สีมันจะสว่างนิดนึงนะทุกคน แต่เรารู้สึกว่าน่าจะเกลี่ยไปสักพักน่าจะแบบเข้าที่ เพราะว่ามันมันไม่ได้เป็น feel รองพื้นนะ มันเป็น feel เหมือนแบบ primer เหมือน base อะไรอย่างงี้มากกว่า เนี่ยพอเกลี่ยๆแล้วก็โอเคนะ เกลี่ยง่ายมาก นี่ขนาดว่าหน้ามีแป้งอยู่แล้วนะ ถ้าหน้าเราทาแป้งไปแล้วแล้วทาพวก balm อะไรทับบางทีมันอาจจะเป็นคราบได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่เป็นคราบเลยเว้ย อันนี้เลิศเดี๋ยวจะใช้ในชีวิตประจำวัน อ่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นของเวลานะคะ อันเนี้ยเขามีสกินแคร์หลายตัวมากๆนะคะ เมื่อกี้สีเหลืองที่เราโชว์ไปเนี่ยมันจะเป็น พี เอช เอ กับ Whitening นะคะ พี เอช เอ ก็จะแบบผลัดเซลล์ผิวต่างๆ อะไรเงี้ย สีแดงจะเป็นตัว anti wrinkle นะคะ ก็คือ feel แบบสำหรับคนที่มีอายุหน่อยต้องการลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆนะคะ ส่วนสีเขียวนะคะก็จะเป็นเซตนี้ทุกคน เป็น acne concealer cream นะคะ ว้าว เป็นคอนซีลเลอร์ เดี๋ยวจะลองดูนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น skin barrier soothing gel นะคะ ส่วนอันสุดท้ายอันใหญ่สุดก็จะเป็น cleanser gel นะคะ just บี เอช เอ เราชอบใช้ บี เอช เอ ด้วย ก็คือเวลาไปหาคุณหมอที่คลินิกคุณหมอก็คือจะจ่าย บี เอช เอ มาให้เราทาเป็นประจำเลยนะคะ แล้วก็มีอันนี้สีเขียวอีกอันนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Spot Corrector Serum นะคะ น่าใช้มากเลย เพราะว่าช่วงนี้มีแบบรอยสิวข้างล่าง และ Foreo นะคะ เป็นตัว Ultra Hydrating Sleeping Mask นะคะ นี่ แล้ว packaging ก็คือเวอร์มาก แกดูสิ อืมกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ไม่ได้แรงมาก อันนี้ลด Etude นะคะ ตัวนี้จะเป็น Color My Brow นะคะ ก็คือเป็นที่ปัดคิ้วที่เราใช้ประจำทุกคนจะเห็นว่าเราใช้บ่อยมากๆ เพราะว่าอยากคิ้วสีอ่อนอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เราหยิบเบอร์ ศูนย์หนึ่ง มานะคะ Rich Brown ชอบสีนี้มาก เพราะว่ามันเป็นน้ำตาลที่แบบน้ำตาลเหมือนสีผมเลยอะคือสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบคิ้วที่มันอ่อนจนเกินไปอะไรเงี้ย สีเนี้ยก็คือกำลังดีเลยนะคะ เป็นสีที่ปัดแล้วอะมาได้ความน้ำตาล แต่ว่าน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มแบบออกประกายน้ำตาลนิดนึงไม่ดำจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย และอีกตัวหนึ่งที่ฉันไม่หยิบไม่ได้ก็คือเดจาวูค่ะ เป็นอายไลเนอร์ลูกรักของเราเองนะคะ อันนี้ก็คือไม่ต้องพูดก็รู้ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราใช้จริงนะคะ แล้วก็อันนี้ยังไม่แกะเพราะว่าของเก่ายังไม่หมดแต่ต้องตุน ก็ประมาณนี้นะคะ จริงๆมีอีกหลายอย่างมากๆที่อยากตำมาในวันนี้ แต่ว่าแบบเดี๋ยวมันเงินมันก็จะหมดไงเข้าใจปะ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าใครที่อยากไปนะคะคือไปได้เลยอย่างที่บอกว่าเขามีสามสิบสามสาขา แต่ว่าสาขาสยามสแควร์เนี่ยก็คือมีสี่ชั้นไปเลยจ้ะเดินไปเลยจุกๆค่ะคุณพี่ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนกับใครไม่ติดแต่ Soundtiss ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้เราด้วย แล้วก็ใครที่ชอบมากชอบไม่ไหวแล้ว กด Super Thanks มาได้นะคะ <laughs> แล้วก็วันนี้นะคะขอบคุณ BEAUTRIUM ด้วยที่ให้เราไปช็อปแล้วก็ให้เราเนี่ยไปเดินเล่นไปดู flagship store ที่มีความยิ่งใหญ่สุดๆเลยนะคะ ดีใจมากที่แบบทุกครั้งที่เขาเชิญเรา เราก็รู้สึกว่าเรายังมีคุณค่า เรายังเป็น beauty blogger อยู่ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย